เอาหลังซ้อมก่อน หลังซ้อมก็ ร้อนมากค่ะ ร้อนร้อนร้อนมากๆ คือถอดเสื้อออกมานี่คือเสื้อนี่เป็นน้ำตกไปเลย มันจะเปียกชุ่ม คือมันร้อนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็บวกกับใส่เสื้อหางยาวมันก็ยิ่งร้อน ขนาดเลือกอันที่แบบบางบางค่อนข้างจะบางมา แล้วก็ มันร้อน humid มาก เตรียมตัวยังไงเหรอคะ ก็ พยายามทำ test ให้ดี แล้วก็ คือ test มันมีด้วยความที่เราทำ test อันนี้มันค่อนข้างจะนานนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือพยายาม เก็บรายละเอียด ของแต่ละ moment แต่ละจุด แต่ละ corner แต่ละท่าให้ดี คือท่ารวมใหญ่มันได้อยู่แล้ว แต่คราวนี้เราจะเก็บรายละเอียดเหมือนเราเล่นเกมมาริโออ่ะแล้วเราเก็บเห็ดเก็บดาวไปเรื่อยแต่คราวนี้มันต้องจุดก็คือจุด กลมก็คือกลม แล้วก็เข้ามุมก็คือเข้ามุม แต่คราวนี้ด้วยความที่ อาจจะเรียกอะไรอ่ะ ยังเก้ๆกังๆอยู่ในบางจังหวะนะคะ ก็เลยอาจจะมีขาดขาดเกินเกิน หลุดหลุดไปพอสมควรนะคะ ก็เลยอาจจะได้ประมาณนี้ แล้วก็ บวกกับมีความตื่นเต้น แต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นแบบเหมือนที่เคยแข่งมาก่อน แต่เพราะว่ามันมีความกังวลใจมากกว่า แต่ว่าก็ไม่ได้กังวลอะไรขนาดนั้น ก็ หลักๆคือร้อนค่ะ ร้อน ร้อนแบบ น้ำตกอาบหน้าอย่างเงี้ย แต่ก็โอเค เพราะว่าก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
กับคะแนนที่ออกมาก็องค์หญิงทรงเห็นคะแนนหรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ คิดว่าทำได้ดีกว่านี้ แต่ว่าก็ ต้องปรับปรุง ก็ test วันนี้ก็จบ ซึ่งพรุ่งนี้ก็ต้องทำอีก test หนึ่ง ก็ต้องจำแล้วก็จำ test ก่อน แล้วก็จำเทคนิคให้ได้ แล้วก็ที่หลังที่เหลือเนี่ยมันก็อยู่ที่สนามกับพวกเรื่องอะไรรายละเอียดยิบย่อยอะพวกรายละเอียดต่างๆ ว่าเราจะเก็บรายละเอียดบวกกับเราจะ ทำยังไงได้ดีได้ต่อไป แต่ร้อนค่ะพรุ่งนี้ก็จะร้อนอีกหนึ่งวัน ก็จะเหงื่อท่วมหน้าอีกหนึ่งวัน
สนามแข่งเป็นยังไงบ้างคะ
สนามแข่งก็โอเคนะคะ ก็มาตรฐาน แล้วก็ เห็นกองเชียร์ไทยกับพี่ๆสื่อมวลชนไทยก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็อยากให้กรี๊ดดังๆกว่านี้ค่ะ
อยากให้ทรงฝากถึงกำลังใจถึงคณะนักกีฬาไทยที่กำลังทำการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอบคุณ พี่ๆสื่อมวลชนพี่ๆทีมงานทุกคน แล้วก็ แฟนๆที่อยู่เมืองไทย แล้วก็เพื่อนพี่ๆที่อยู่เมืองไทย ทุกคนที่เชียร์ท่านหญิงแล้วก็เชียร์ทัพนักกีฬาไทยทุกคนนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันของทีมนักกีฬาไทยทุกคนนะคะ ก็จะเป็น ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็นี่ยังแข่งอยู่นะ ก็เทออกมาเยอะๆ เพราะว่ากำลังใจของท่านคือพลังงานอันพิเศษ มันก็เหมือนแบบขับแรง ให้มาถึงตรงนี้ได้นะ
ฟ้าหญิงสิริวัณณวรีเนี่ยเสด็จไปทรงฝึกซ้อมร่วมกับม้าในพระองค์นะคะที่ชื่อแซมบ้าคิงเพื่อเตรียมการเข้าแข่งขันกีฬาขี่ม้าประเภทนะการบังคับม้าเนาะถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่าเป็นการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์นะคะในครั้งที่ 19 ณ นครหางโจวนะคะมณฑลเจ้อเจีย ประเทศจีนนะคะนี้คือเมื่อ 4 วันที่ผ่านมานะแต่ว่าการแข่งขันเนี่ยมันผ่านพ้นไปแล้วแล้วก็สร้างความขบขันให้กับหลายๆฝ่ายเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันเขาบอกว่า ต่อมานะคะเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาก็มีการรายงานเพิ่มเติม 4 วันนี่คือไปฝึกนะไปฝึก2 วันที่ผ่านมาก็บอกว่าเสด็จไปทรงร่วมขบวนกับคณะกีฬา นักกีฬานะทีมชาติไทยมีได้เห็นคลิปเคลื่อนไหวด้วยนะก็คือ ฟ้าหญิงเนี่ยแหละก็คือเซลฟี่นะคะแล้วก็วิ่งผ่านพวกนักกีฬาเนี่ยไปทั้งหมดเลยแล้วก็เฮกันใหญ่เลยแบบว่าสนุกสนาน นะเป็นการแบบเล่นกับกล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยสรุปแล้วก็คือเขาไปทรงร่วมขบวนกับคณะนักกีฬาทีมชาติ ในพิธีเปิดมหกรรมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์นะคะครั้งที่ 19 โดยทรงร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะคะเป็นศิลปะการบังคับม้า นะในครั้งนี้ก็หลายๆคนก็เชียร์นะแต่นะคะไปไม่ถึงฝั่งฝัน ก็เลยทำให้มีภาพคะแนนเนี่ยหลุดออกมานะทุกคนคงจะได้เห็น เดี๋ยวนะมีหารูปก่อน มีไหมเอาตายแล้วไม่มีรูปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นอันนี้นะคะขออภัยด้วย ลืมเปลี่ยนคลิปนะคะ เขาบอกว่าเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีเนี่ยเป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยแล้วก็ได้ร่วมแข่งขันกีฬาขี่ม้า ประเภทนะคะศิลปะบังคับม้า แล้วก็เป็นประเภททีมในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมส์นะคะที่สนามถงหลู Equestrian นะคะ Center เมืองถงหลูเจอเจียงนะคะที่ประเทศจีนโดยได้คะแนนนะคะ 61.588% ซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยได้คะแนนรวมเป็นอันดับที่ 5 จากทั้งหมดนะคะ 21 ทีม แต่ นะคะแต่ใน ตลาดหลวงเนี่ยเขาเอามาขยี้กันอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวสักครู่ค่ะเพราะว่าการคิดคะแนนเนี่ย มันถือว่ามันผิดปกตินะ การคิดคะแนนเนี่ยคือเขาไม่ได้คิดว่าเป็นของใครของใครแต่เขาคิดโดยการเอานักกีฬาของคนไทยเนี่ยมารวมคะแนนกันอีกทีหนึ่ง แล้วคะแนนเนี่ยมันปรากฏว่า คุณรู้ไหมคะว่าใน3คนเนี่ยซึ่ง คนที่คะแนนโหลที่สุดเนี่ยก็คือ หญิงเองก็ลำบากเนี่ยแหละ มันก็เลยแบบว่าคนก็เลยแซวอ่ะมันมีคนแซวบอกว่าถ้าเป็นภาษาเกมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวแจกนะ เป็นตัวแจกเป็นตัวที่ทำให้แบบทีมแย่เป็นตัวที่ทำให้ทีมแพ้เป็นตัวที่ใครก็ไม่อยากได้ไงมึงเอาไปเถอะอะไรประมาณนี้นี่เขาแซวแรงขนาดนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูอาจารย์สมศักดิ์เจียมนิดนึง อาจารย์สมศักดิ์เจียมบอกว่าผมเพิ่งจะรู้นะว่าเขานับแต้มรวมกันทั้ง3คนก็คือไปเอาแต้มของคนในทีมไทยเนี่ยแหละก็คือคุณสุภสินอันนี้ต้องให้เครดิตเขาเลยนะคุณสุภสินเนี่ยได้ที่12ส่วนคุณคาร่านะได้ที่14มาบวกกันกับของเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีซึ่งได้ที่25นะคะได้เป็นอันดับ5ก็คือแสดงว่าเขาเอาคะแนนรวม3คนเนี้ย คนที่ได้ที่12คนที่ได้ที่14แล้วก็ตัวแจกนะได้ที่25เนี่ยเอามารวมกันแล้วได้เป็นที่5จากทั้งหมดนะคะ21ทีม อาจารย์สมศักดิ์เลยบอกว่าหู คงจะต้องขอบคุณคุณสุภสินแล้วก็คุณคลาร่าด้วยที่ฉุดให้คะแนนเนี่ยมันขึ้นไปได้สูงขนาดนั้นอ่ะอันนี้ก็จริงๆนะก็คือถ้าดูคะแนนนะคะในตารางเนี่ยจะเห็นเลยว่า อันดับ12นะคะก็คือคุณสุภสินเนี่ยแหละได้คะแนนนะคะ 67.324 นะคะแล้วก็ คนที่ได้อันดับ14นะคะก็คือคุณคาร่าเนี่ยแหละ ได้ไป 65.441 ส่วนฟ้าหญิงมหิดลนะคะได้อันดับที่25นะคะก็คือ 59.618 ก็นั่นแหละมันก็เลยมีคนบอกว่าโอ้ยเนี่ยเขาเรียกว่าตัวแจกนะเนี่ยแจกไปไกลๆอะไรเงี้ย แล้วมีคนแซวนะบอกว่าอย่างนี้ต้องจัดให้มีการแข่งขันในพาราลิมปิก เกมส์ด่วนเลยอันนี้ก็แซวนะแซวหนักมากเลยอะ บางคนเขาก็บอกว่า เดี๋ยวขออธิบายนี้เป็นคนในตลาดหลวงเขามาอธิบายเพิ่มเติมเนาะ เขาบอกว่า ขออธิบายเพิ่มเติมนะว่าตัวเขาเนี่ยได้จั่วไว้ในตลาดหลวงนะคะบอกว่าโกหก ทีมไทยเนี่ยได้ที่5จากทั้งหมด9ทีมไม่ใช่21ทีมหรือเปล่านะโกหกเหรอเขาบอกว่าทีมไทยเนี่ยได้ที่5จากทั้งหมด9ทีมส่วนตัวเนี่ย เขาได้ในอันดับที่25ก็คือหญิงเองก็ลำบากเนี่ยได้25จากทั้งหมด34นะโอ้เกือบโหลเลยอะ เกือบโหลเลยและแน่นอนว่าหากทุกคนทีมนี้เนี่ยได้เท่ากันกับหญิงเองก็ลำบากเนี่ยทีมไทยจะไปอยู่ที่โหลเลยทันที เขาบอกว่า ต้องบอกว่าหญิงเนี่ยตุ๊บแล้วจ้า การแข่งขันประเภทบุคคลวันแรกได้มีการทดสอบ คัดเลือก 15 คนที่จะได้คะแนนสูงสุดให้กับโควต้าชาติละ 2 คน เพื่อแข่งขันในรอบชิงเหรียญทองในวันพรุ่งนี้ ผลปรากฏว่านะคะเด็กไทย 2 คนก็คือคุณรู้ไหมคะว่า ไอ้ที่มีเอ่ยไปอ่ะคุณสุภสินกับคุณคลาร่าเนี่ยเป็นนักกีฬาหน้าใหม่ด้วยนะ เป็นนักกีฬาหน้าใหม่อายุ 22 ปีกับอายุ 21 ก็คือคนที่อายุ 22 ก็คือคุณสุภสินคว้าในลำดับที่ 12 ส่วนคุณคาร่าผู้หญิงอายุ 21 ได้ในลำดับที่ 14 ผ่านเข้ารอบไปชิงเหรียญทองต่อไป ส่วนนักกีฬาหน้าเก่าก็คือตัวแจกนะคะที่แข่งในนามของทีมชาติมาแล้วถึง 10 ปี จนกระทั่ง นักกีฬาทีมชาติคนอื่นเขาเอือมละอาเขาถอนตัวจากทีมชาติกันไปหมดแล้ว ปรากฏว่าหญิงเองก็เป็นตัวแจกนะคะได้ตำแหน่งลำดับที่ 25 และถูกคัดออกไม่ผ่านเข้าไปในรอบชิงเหรียญรางวัลได้ เสียใจนะคะน้องม้าเสียใจ หญิงเองก็เสียใจนะคะน้องม้าแซมบ้าคิงเนี่ยตั้งแต่มีเจ้าของใหม่ก็ไม่ได้สัมผัสรางวัลในระดับนานาชาติอีกเลยนะคะแล้วก็บอกว่าที่บอกว่าได้ที่ 5 เนี่ยจริงๆแล้วก็คือได้ที่ 5 จากทั้งหมด 9 ทีมไม่ใช่ 21 ทีม เป็นการแข่งขันในประเภททีมที่เขาแบ่งแยกกันนะก็คือเป็นตามกฎของการแข่งเขาอันนี้เราก็ไม่ได้ไปทราบหรอกนะแล้วบอกว่ามันน่าจะเป็นการแบบเขียนข่าวให้ดูดีอะแต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่เขาบอกว่าทุกคนที่มีการแข่งขันจบในการทดสอบแรกเนี่ยก็จะได้ไปแข่งต่อในระดับประเภทบุคคลวันแรกซึ่งมันมีการรวมหญิงเองก็ลำบากเข้าไปด้วยทั้งหมดเนี่ยมี32 คนที่มีการแข่งแต่ในการแข่งขันประเภทบุคคลที่มันจะต้องใช้การทดสอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยหญิงเนี่ยก็เป็นตัวแจกนะคะก็ดันไปได้ในลำดับที่ 25 จากทั้งหมด 32 โดยมีการคัดเอา 15 คนเนี่ยไปแข่งรอบชิง โดยมีการให้โควต้าประเทศละไม่เกิน 2 คน เพราะฉะนั้นนะคะเด็กไทยที่เข้ารอบไปก็คือเด็กไทยที่มิได้พูดไปนะผู้ชายอายุ 22 ผู้หญิงคาร่าอายุ 21 เป็นนักกีฬาหน้าใหม่นะจ๊ะนะแล้วก็ได้คะแนนลำดับที่ 12 กับ 14 จะไปแข่งในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นหญิงเองก็ตุ๊บแหงนะคะหญิงเองก็เป็นตัวแจกจ้าหญิงเองก็ลำบากนะจ๊ะสรุปแล้วก็คือ ไม่รู้ว่าคุณจะทุ่มไปทำไมทั้ง รถ อะไรนะรถพักม้ารถขนม้า ขนม้าข้ามประเทศจากประเทศไทยไปฝรั่งเศสขนไปเยอรมนีมีรถขนม้ามีห้องหับอะไรอย่างดีต้องมีห้อง ประจำตัวด้วยนะที่มีเห็นรูปที่มันออกมาเนี่ยที่เขาเอา ข้าวของไปเก็บอ่ะก็เห็นตู้เขาเนี่ยมีชื่อมีอะไร เราก็ไม่แน่ใจว่าไปสั่งทำอีกหรือเปล่านะรถนี่ก็ไปสั่งทำมีห้องหับอะไรอย่างดีนะเป็นของตัวเองรถก็เป็นชื่อของเจ้าหญิงสิริวัณณวรีเนี่ยแหละ สรุปแล้วนะคะก็คือไม่ได้ช่วยอะไรเลย แข่งมาเป็น10 ปีนะคะสรุปแล้วเป็นตัวแจกตลอดกาล ตัวแจก forever นะคะ ก็ <laughs> ไม่รู้จะรายงานยังไงเลยนะคะก็ดูแล้วกันมีคนแซวนะคะบอกว่าทีมแข่งเขาโคตรเอือมละอาเลยแต่ปฏิเสธไม่ได้ คือมันมีแต่ปัญหาตรงที่ว่าไม่มีใครสามารถติได้ไงติไม่ได้ทุกคนต้องชื่นชมอย่างเดียวต้องกุมเป้าอย่างเดียวแล้วก็พะยะค่ะพะยะค่ะหรือว่าดีได้ครับพี่ดีครับท่านอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นคือแข่ง มันก็ไม่มีใครที่จะติได้ไงว่า พระองค์มันยังไม่ดีนะ มันยังไม่โอเคนะอะไรแบบเนี้ยคือใครจะกล้าพูดอ่ะเห็นไหมคะว่าสรุปมันก็ออกมาแบบนี้แหละ ก็อันนี้ก็นำมาฝากไว้ให้ทุกคนได้คิดเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการรายงานเป็นระยะนะคะว่าเนี่ยหญิงเองก็ลำบากจะไปสร้างชื่อเสียงให้ต่างประเทศนะคะจะเข้าร่วมแข่งกีฬา เนี่ยมันมีคนก็บอกว่าภาษาวัยรุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าตัวแจกครับอาจารย์ชัดเจนเลย คือคนเขาเข้าไปแซวกันเต็มไปหมดเลยอ่ะ เป็นปิ่นโตที่ชื่อ สิริวัณณวรีก็คืออันนี้มี่เพิ่งทราบด้วยนะ ว่านอกจากฟ้าหญิงสิริวัณณวรีเนี่ยเขาจะทำพวกเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้ากระเป๋า อะไรทั้งหลายแหล่อ c เซสซอรี่แล้วยังไม่พอเขาทำปิ่นโตด้วยจ้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจ สามารถที่จะไปอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ อันนี้เห็นไหมคะว่าลวดลายเนี่ยวิจิตรงดงามมากแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามันสวยงามแต่ถามว่าสวยไหมก็สวยนะ อาจจะเป็นในลักษณะของการ ซื้อมาเก็บอะซื้อมาเก็บซื้อมา เข้าตู้โชว์อะไรแบบเนี้ย ก็มีคนเขาก็แซวนะบอกว่าแต่พูดถึงจริงๆว่า มันก็ดูสวยงามดีดูขลังดีดูโบราณดี นี่ก็อยากจะให้หลายๆคนนะคะลองแสดงความคิดเห็นดูนะคะว่าคุณคิดว่า คุณเนี่ยอยากได้ปิ่นโตชุดนี้ไหม เป็นปิ่นโตของท่านหญิงเนี่ยแหละนะคะจะเรียกว่าเป็นปิ่นโต ที่จัดทำขึ้นมาเพื่อ เป็นคอลเลกชันที่เอาไว้แบบเก็บเป็นของมีค่าหรือเปล่า น่าจะแพงนะมี่คิดว่าน่าจะหลายหลายเลยแหละ แต่ว่ามันก็ทำเหมือนเป็นงานแบบงานวินเทจนะแบบงานแบบเอาไว้ เก็บเป็นของที่ระลึกอะ่ะเพราะว่าทำดูแบบเหมือนเป็นของโบราณ ถามว่าสวยไหมมี่ว่า มันก็คงจะสวยอะนะถ้าสำหรับเป็นเครื่องอะไรที่มันโบราณอะ นะก็นำมาฝากไว้ให้ดูนะเพราะว่ามี่ก็ได้เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกัน นะคุณคิดว่าสวยไหมเอ่ย แล้วก็ต่อมานะคะก็มีข่าวอีกข่าวหนึ่ง ของทางหญิงเองก็ลำบากเช่นกันเป็นข่าวสั้นนะคะก็คือถ้าทุกคนจำได้นะคะเกี่ยวกับอันเนี้ย เกี่ยวกับ ชุดนี้นะคะที่ใส่ไป เล่น ออเคสตราใช่ไหมเอ่ยกับฝรั่งจำได้ใช่ไหมคะแล้วก็หลายๆคนก็ได้แซวเลยว่าเอ๊ะทำไมชุดมันดูแปลกๆนะชุดมันดูเหมือนผ้าขาวม้าไปอาบน้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะไอชุดนี้เนี่ยเป็นชุดราตรีนะคะบรรลือโลกเลยทีเดียวของฟ้าหญิงสิริวัณณวรีเพราะว่า ปัจจุบันนี้นะคะไอชุดนี้เนี่ยได้ถูกนำไปจัดแสดง นะคะเป็นการเก็บเอาไว้แล้วนะที่พิพิธภัณฑ์ของทางราชินีสิริกิติ์เนี่ยแหละ ที่ได้เป็นการรวบรวมเครื่องแบบนะคะทั้งหลายแหล่ของทางพระพันปีหลวงเนี่ยแหละ นะที่ เป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะไปเก็บรวมกันแล้วก็บอกว่ามีการตัดเย็บจากผ้าขาวม้าโดยห้องเสื้ออาซาวา โอ้นี่เพิ่งทราบนะเนี่ยว่าเป็นของห้องเสื้ออาซาวาของคุณหมูพลพัฒน์นะคะอัศวะประภาที่หญิงเองก็ลำบากเนี่ยใส่ไปเป็นประธานแล้วก็ชมการแสดงคอนเสิร์ต นะคะที่กรุงปารีสนะคะฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมนะ 2566 โอ้เรียกว่าฮือฮากันเป็นอย่างมากเลยนะฝรั่งก็มาลุมล้อมกันใหญ่เลยว่ายูใส่อะไร นี่ยูจะไปอาบน้ำหรือเปล่า ยูไปทางนี้นะไปอาบน้ำเอาคันไปด้วย